ต้องมาโอ้
ไปเติมเต็ม
เย็ดแม่ กูเป็นกบอี
โห
โอ้ย โอ
Bye, have a great time.
้ยกูโดดตกแบบแล้วแม่งเดินไม่ได้นะแม่งแบบ
แบบโอ้โหทำไมมันโดด
อบ
โอ้ยกูเป็นกบ
อบ
ไอ้เหี้ย
อบ โอ้โอ้
เอาแบบ
ชื่อคุณเป็นโคตรกบชั้น
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
เซียนอ่ะ
กูรู้สึกว่าถ้ากูเกิดใหม่เป็นกบมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับกูเลยวะ
เพราะกูผ่าน obby กบมาแล้ว
เอาบบ
ผ่านมาแล้วเหรอ โอ้โห
เอาแบบ
เสียงมือเคยเป็นกบเลย
เอาบบ
เอาแบบ
เหี้ยกูกบชั้นเซียนไอ้เหี้ย
เอาบบ
โอ้ยกบเซียนเลย
เอาบบ
เอาแบบ
กบแม่งใช้ชีวิตลำบากอย่างวะมันไม่แค่ลุกขึ้นยืนแล้วก็แบบเดินวะ
แม่งเดินไม่ได้
แม่งไม่รู้จักคำว่าการเรียนรู้เลยเฮีย
โอ้ย
กบแม่งแล้วกด spacebar ด้วยไอสัตว์เอ้ย
เอาแบบ
ไอ้เหี้ยนี่กบชั้นอะไรเนี่ย
ว่ากูน่าจะเป็นกบที่เก่งที่สุดละ
เอาบบ
กบอะไร
เอ้า
เอาบบ
เอาแบบ
เซมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
เอาแบบ
ไอ้กบชั้นเซียนเหรอ
เอาบบ
เออ
เอาแบบ
อบ
เล่นเล่นเล่น
เฮ้ยเฮียกบแม่งโดดสูงไงวะ
Roblox
โอ้ยกบชั้นเซียนเหี้ย
อบ
อ๋อเฮียล่วงไอสัตว์ใครจะไปรู้ว่ามีหลุมไหม
อ้าวเนี่ยกบสบายแล้วไอ้เฮียไอ้เฮียเอ้ย
แม่งกบชั้นเซียนจัด
แม่งกบมีหนวดเหรอแม่งลายแม่งเหมือนหนวดเลยเฮีย ตัวยังเหลี่ยมอ่ะ
กบคนจีน
กบเหลี่ยมไอ้เฮีย
ไม่กี่ด่านเหี้ย
ไอ้วันละฟัก กูว่ามี100ด่านแน่เลยวะ
ไอเชี่ยอยู่ด่าน22อ่ะคิดดูอะ
กบลวก
ไอ้เฮียพวกมึงตั้งใจเล่นกันยังวะ กูไม่ตั้งใจเล่นเลย
โคตรกบโคตรกบชั้นเซียนอ่ะ เหี้ย
เอาไอ้เฮียล่วง
เอาไอสัตว์ชอบใช้ทางลัดไงไอ้เหี้ยโอ้โหยาวเลยไอสัตว์
เฮ้ยกูแบบโดดกลางอากาศไม่ได้เหรอกบมันโดดกลางอากาศไม่ได้
กบแต่มันจำไม่ได้วะไอ้เหี้ยแม่งไม่สมจริงเลย
แม่งไม่
จริงเฮียอะไรอะ
รู้จักกลุ่ม
เอ้าโอ้กูชอบโคตรชอบเพลงอะไร
เฮียปิดก่อนเลยสัตว์เอ้ยเพลงแม่งปิดไงวะ นี่ไง
เอ้ยโดดไม่ถึงไอ้สัตว์
เฮ้ยเราปิด
โอ้
guiding arrow ไหม
เดี๋ยวกูเล่นมาลง
อ้าว โคตรติด
ชิบหายเลย
อ้าว โอ้
รู้เลยอยากเห็นอะ
เอาแบบ เอาแบบ
ขอร้องเลยอยากเห็นอะ
รูปอยู่กับไอ้เต้
เอาแบบ
เอา
โอ้โหเหลืออะไรอ่ะ
กูไงเฮีย
เอาอะ แม่งแบบโอ้โหข้ามสายพันธุ์ไหนเหี้ย
ใครล่วงต่อหน้ากูวะเฮ้ย
อ่าฮะจะถึงด่าน40แล้ว
เฮ้ยกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ยวับ
เหี้ยเอ้ยกูเกลียดโดดสั้น
เฮ้ย คนเรามันใช้ทาง
Bye, have a great time.
ไอสัตว์เอ้ยกูจะบอกคนเราแม่งใช้ทางลัดงี้ได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกลับมาที่เดิมแล้ว
โอ้โอ้
ๆอ้าวเชี่ยกูหล่นมาข้างล่างอ้าวตายแม่งเลย
เอาบบ เอาบบ เอาบบ
ไม่นายโทรว่าบอก
เออง่ายตรงไหนวะ
เอออ้าว
เออเราซื้อเกือบครบทุกตัวในเกมละเราเล่นไปแค่สองตัวเดิมอะ
ไปเล่นโยรุไป
โอ้โห
ดีละ อ๋อ
เอ้าโซว่าไม่
โอ้ยกบมันโดดกากจังวะ โอ้โอ้
ไม่จริง
โอ้ยตรงนี้แม่งยากว่ะ
อบ เอ้า อบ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 
แต่ว่า
ไปผิดยังไงวะ
กว่า
เอา เอา
มีหัวใจพิเศษ
เอา เฮ้ยตรงนี้ไปยังไงวะ เอาเหี้ยล่วง อบ อบโดนหลอกไอ้เหี้ย เอออบ อบอบ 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 อบ วู้
บบบบบบปะเดดำตำตำตำปะเดดำตำตำตำบำ
อบโอ้ย อบ อบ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  อบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่กูโดดไม่ถึงแล้วทีวะไอ้สัส
เฮ้ย ไปเลยไอ้เหี้ยอบ เอ้า ตูดกูลื่นเฉย
ว่า ปั่นจักรยานยังง่ายกว่านี้เลยไอ้เหี้ยเอ้ย ปั่นจักรยานนี่กูชั้นเซียนเลยเลย
เอ้า
เล่นเกมอะไรอ่ะ
เอ้า
จะเหลือเหรอเพิ่ม
เอ้ยแบบอะไรวะเนี่ย
โอ้
พี่
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
เอาไอ้สัตว์ โอ้โหแม่มึงอะกูล่วงเลยกูหม่งโลกเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่กูผ่านแล้วล่ะ เออ
เหี้ยเอ้ยมันโดดไปถึง
โมโอ้
อย่าบอกนะนี่
หมูฮ่า
อ๋อหลับเหี้ย เดี๋ยวโดนแท่งแดง
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เอาเอากูรอดมาได้ไงเอากู double jump ได้เหรอ
โอ้
ทำไมกู double jump ได้
เฮ้ย
เอาทำไมกูถึงสามารถ double jump ได้
อึบ
เฮ้ย
อึบ
ใครแม่งสรรหาคำแบบนี้วะ
อึบ
เชื่อว่ากูเริ่มเรียนรู้เว้ยวิธีการเป็นกบไอ้เหี้ย
อึบ เจ้าชายกบแม่งก็รู้สึกงี้แหละไอ้เหี้ย
รู้ว่าแต่ว่าชีวิตจริงแม่งไม่ได้ดีเลยเว้ย
ใจกบ
เจ้าชายกบต้อง obby เลยเหรอ
อ้อ
แล้วว่าชีวิตจริงการเป็นกบมันคงไม่มีเส้นมันเขียวๆมาให้เรากดนี่หรอมั้ง
เฮ้ยใครเป็นเหี้ย
เราลองปิดไหมเพื่อความสมจริงไงเพราะมึงอาจจะเคยมีความฝัน
เอ้า
เอากูออกเกมเลยเหี้ยเอ้ยกบ
กบแม่งกะแลนยากจังเลยเว้ยกูกำลังกะระยะกระโดด
ก็ดีนะ
เอ้า
ไม่ถูกเออ
แม่งเอ้ยแล้วก็จะบอกกบกระโดดง่ายแล้วไม่กระโดดลงโลกกันแล้ว
เอา
เอาให้จบเกมเลยเหรอ นี่ไงกูอยู่ด่านเดียวมึงแล้ว
เฮ้ย
ไปไอ้เหี้ย
เอาเชี่ยแม่งไป ต้องไปอีกสองด่านละ
แล้วนี่คือกูเหยียบได้ไหมเนี่ย อย่าบอกนะกูต้องเหยียบไอ้สีส้มๆเนี่ย ช่างแม่งกูฝ่าฟันทุกอย่างไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งล้ออดควรเลย
เฮ้ยทำไมแมปไม่มีเพลงครับเวฟมาด้วยไม่เข้าใจ
เอ้าฮึบแน่แน่ แน่อบ อบ
เอาแบบ
อบ
เอาแบบ
อบ
เอาแบบ เอาแบบ
อบ
ใครไม่ชวนเล่นแบบนี้วะ
โอเค
คนเดียวที่ชวนเล่นวาโลอะ
ไม่โคตรปัญญาอ่อน
กูเพิ่งถึง challenging อะแม่มันมีเยอะแค่ไหนกันเชียวไอ้เหี้ย
เอ้าตกโลก
บางทีอาจจะต้องมองขึ้นไปข้างบน
โอ้โห
โอ้โหมันเยอะจน
หมดกำลังใจอ่ะไอ้สัส
มันเยอะจนแบบ
กูออกอ่ะไอ้ยังหมดกำลังใจอะกูปั่นจักรยานต่อเดี๋ยวกูว่าง่ายกว่า
เอ้ย
เอ้ยจ้าโอ้เอ้ยคลิปยังไม่ถึง
เอ้ย
20 นาทีเลย
ถึงเอาแค่นี้แหละ
พอแล้วไอ้เหี้ยพอแล้วแค่นี้ก็เกินพอแล้วไอ้เหี้ยล้นแล้วไม่ต้องตัดด้วยไอ้เหี้ยลงทั้งฟุตเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
คลิปหนึ่ง8 นาทีพอมันยากขนาดนั้นเชียววะ
มันเอาเพื่อนกูไปแล้ว2 คนอ่ะ
คนที่สามมันจะมาแล้วออกเกมแล้ว
เวลาที่ผมต้องการคุณ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทางลัดแม่งหลอกกูไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยกบโดนหลอกกบเลิกเล่น ฮะ
เออ
เฮ้ย
ไหนยืดยังไงอะยืดไงอะ
โหไอ้เหี้ยมือดำ
ลองบิดลูกกิ้งจับของแล้วบิดลูกกิ้งดิ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมือดำดำ
โอ้ย
ยางยืด
เราต้องฝึก
เหี้ยลูฟี่เหี้ยไอ้กล้องหันมาดิ ต่อยมึงอะ
เฮ้ย
ต่อยมึงอะ
โอ้ระบบการเดินระบบการเดิน
ยืดเลย
แล้วไงอะแล้วกูกินยังไง เอากูกินไปแล้วแล้วทำไมพวกมึงอยู่ในห้องนั้นนะแล้วกูจะเอาพวกมึงออกมายังไงอะ
อ๋อ
อ๋อเอา
มีกุญแจอยู่มีกุญแจอยู่กด F
อ๋อไม่ใช่ ประตูกดคลิกซ้ายแล้วก็ได้เลย
อ๋อเฮ้ยยางยืดแขนกูยืด
ไหน กูดึงไม่เห็นมาเลย
เฮ้ยยืด
เฮ้ยเช็ดกระจก
เหี้ย
เอา
เช็ดกระจก
ระบบการเดินระบักอัด
เช็ดกระจกยังไงอีกอะบักบ่อยมาข้างล่างมีอะไรด้วย
กดแล้วดีเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่เราต้องทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ต้องประกอบรถประกอบรถไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีรูป
What the เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรส่วนไหนของรถวะเนี่ย
เฮ้ยอ่านมึงมาดูรูปนี้ดิ
เอาเฮียเปิดประตูให้กูหน่อย
โอ้ว่าโคตรโง่เลยระบบการเดินแล้วอะ
ยังไงอ่ะ
แล้วกดแล้วมัน delay สมมติเรากด W W ดิใช่ป่ะแล้วกดอ่ะกดละ แล้วมันก็เดินทีหลัง
เฮ้ยช่วยกูด้วย
รูปให้มึง
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยเปิดประตูกูด้วยไอ้เหี้ยไอ้กล้องเปิดประตูให้กู
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เหี้ยมึงเปิดประตูให้กู
ยืด ยืด
เอาเดี๋ยวไปติดนั้นดิ
เปิดไม่ได้
เฮ้ย
หมดแล้วเปิดแล้วเนี่ย
เออ
เปิดเหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ
อันนี้เอามา เดี๋ยวกูได้ส่วนนี้ของรถมา
เอาสร้างรถกันเดี๋ยว แล้วส่วนรถ
กูได้ส่วนไหนของรถอ๋อเฮ้ย
อ๋อนี่ไงด้านนอกมัน่
มานี ไอ้เหี้ยเอ้ยเอานี่เฮ้ยพวกมึงมาตรงรูดิ ไอ้กล้องนี่ไป เอาดิ
เข้ารูมาเข้ารูแล้วจะได้ของเร็ว
เชี่ยอะไรเนี่ย
เอาดิไป เอาไป
เฮ้ยเฮ้ยดึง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 ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
หยิบขึ้นไป หยิบขึ้นไป
เออ หยิบก็จะหยิบเออเฮ้ยมันหยิบไม่ได้อะหยิบไม่ได้
ฮึบ ฮึบ นี่ไง
อ๋อนี่ไงได้ละเออ เฮ้ยโอสเกโดยูโมโย
ไอ้ เดี๋ยวกูหยิบของใต้ดินไปให้
อ้ายอ้าวมันเปิดประตูง่ายวะ
มามามา
เรียบร้อยแล้วกูให้ไปละกูให้ไปหมดละไหนประกอบรถยังไงอะ
แล้วกูจะประกอบรถยังไง
อ๋อนี่ไง
เอ้ยเฮียเปิดไงวะ
โห
นี่ไงเปิดได้ละ
เออไปประกอบล้อ อ้าวปิดทำไมอะเพิ่ม
เข้าใจว่าเกมนี้
เออปิดปิด
<coughs> ไปหนึ่ง
ทำไมเกมนี้หัวมันหมุน
ไอ้ยังยืด
เฮ้ยเนี่ยกูติดล้อแรกได้ละไปทุกคนประกอบรถไอ้เหี้ยนี่มีเครื่องยนต์ป่ะวะเนี่ย
ไปหมุนไปวะ ไม่น่ามีนะ
นี่คืออะไรนี่มันคือส่วนไหนของรถมันคือส่วนหน้าป่ะวะ
ส่วนหน้าของรถ
เอ้า
มึงไม่เอาน้ำมันไปกันเหรอ
มึงดูกันชนที่กูติดให้ดิวะเพิ่ม ไอ้เหี้ยกันชนกูเทวะต้องเติมน้ำมันไหมรถเรา
มีเลย
อันนี้น่าจะต้อง
เติม
เรียก
ถังนี้นะ
แทน
กันชนโคตรควายเลย
นี่นั่นถังนี้ใช่ไหมถังน้ำมันนะฮะ
อ่ะ
มากูได้ถังน้ำมันแล้วกูได้ถังน้ำมันละไหนเติมน้ำมัน
น้ำมันโมอ่ะ ไม่น่าใช่แล้วนะ
เฮ้ยได้เอาประตูออกจากด้านในรถก่อน
เฮ้ย ทำไมประตู <laughs> มันติดวะเดี๋ยวนะ
เอามันบักมันติดแล้ว
เอาไอ้เหี้ย โยมา โยมา
ดึง <laughs> ดึงไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องเอากล้วยไปด้วยไหม
เออเนี่ยติด
ต้องเอานี่ไปด้วยไหมเดี๋ยวเปิดแบบเปิดหลังรถก่อน
แล้วเอา
นี่
รูปนี้ไปด้วย
เอาหลังรถออกก่อน ใส่นี่เข้าไป
มีอะไรปะ
เราตุนของไปด้วยเอาไว้หลังรถเอาซันไลท์ไปด้วยอ่ะเอาเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะนี่คือส่วนไหนของรถวะ
นี่คือฝากระโปรงรถ
โหลวะ
ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่
อันนี้ส่วนไหนเนี่ย
ไม่อันนี้ไอ้นี่มันคือตรงด้านหลังรถเว้ยไอ้ที่กล้องถืออะ ตรงด้านหลังรถเว้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วไอ้เหี้ยนี่ของกูอะ
เดี๋ยวได้ฝากระโปรงเดี๋ยวนะ
ฝาโปรงรถอะ
ใต้รถปะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รู้อะ
เฮ้ยไปนึงไปนึง
เฮ้ยแล้วนี่คือเหี้ยอะไร
มีกล้วย มีกล้วยมีกล้วยฟัง
เฮ้ยอย่าลืมติดไอ้นี้ด้วยกันชนหลังเฮ้ย
มึงเอาน้ำมันมึงเอาน้ำมัน
อันนี้ต้องติดหน้ารถนี่ต้องติดหน้ารถ
เออ
เฮ้ยกูมีอะไรไม่รู้ด้วยไอ้เคียมันคืออะไรวะ มันคือโลชั่นแตงกวา
เฮ้ยประกอบนานๆนะขับให้มันนานๆหน่อยเว้ยเฮ้ยกูหยิบไม่ได้
เฮ้ยกูมีทีวี
เอ้ยเนี่ยกูหยิบได้ละอันนี้ต้องติดหลังรถนี่อันนี้ติดหลังรถ
กูมีทีวี
ติด
กูมีทีวีให้ด้วย
เอาทีวีไปด้วยเผื่อเบื่อเผื่อเบื่อ ปั๊บ
โอ้โห
มึง
นี่
ไม่เอาไปด้วย
เยส
เรียบร้อยกันชนหลังได้ละ
เป็นยังไง
เฮ้ยใส่ดีๆหน่อยใส่ดีๆหน่อย
ที่อะไร
ค่ารถ
กันชนหลังไง
ทีวีมาทำไมเนี่ยฮัลโหล ทีวีมาทำไม
เอาเผื่อเหงาเผื่อเบื่อเอาเตียงไปด้วยไหมเตียงไปด้วยไหม
แล้วแบบเราจะปิดฝากระโปรงด้านหลังไงเนี่ย
เนี่ยเราก็เอาไว้เข้าไปในรถไง
นะ
แล้วฟองน้ำมาทำไม
เอาเผื่อขัดรถ
ไว้ ใครเอาน้ำมันติดไว้ตรงข้างประตูรถเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเพ้อป่าวะ
<laughs>
เอาไม่ออก เออได้ละมามันต้องติดไว้ตรงนี้ไอ้เหี้ย
เอามาเติมรถ ก็ไม่เดี๋ยวมันงกูคิดก่อน ไอ้เหี้ยทำไมมันดูแล้วเธอจังวะ
เดี๋ยวเธออะไร เอ้ยกูเผลอเปิด
เฮ้ย
เออ
ฝาน้ำมัน
เฮ้ยทุกคนขับรถมันขับรถได้ขับรถได้
ฮะ
โหมึงขับเป็นสภาพนี้
เฮ้ย
มันขัดได้
เฮ้ยขัดก่อนเลยกูขัดรถกล้องขัดรถดิ
มา
เฮ้ยใครก็ได้เอาน้ำมันออกไปหน่อยดิ
มัน เฮ้ยกด Q ได้ทุกคนเฮ้ยเอาเรา rotate ไอ้นี่ได้ rotate ของได้ด้วยการคลิกขวา นี่ไง แล้วกูก็ ปั๊บเรียบร้อยกันชนหลังเท่เลยเท่ระเบิดเอาไว้กันชนหน้า
ใครเอาไอ้นี่ออกเลยดิน้ำมันอ่ะเดี๋ยวกูใส่กระบะไอ้
เอ้ยหรือนี่กันชนหลังวะอันไหนอันนี้ต้อง
กระโปรงรถไอ้ ก็น้ำมันออกเลยดิ
อันนี้หน้าหรือหลังวะเนี่ยอ้าวหาลากละ
ไหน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 
อันนี้ต้องหน้าดิเออนี่
อันนี้หน้าอันนี้หน้าอันนี้หน้า
เอ้ย
ใช่อันนั้นหน้า
เอ้ย
แล้วเอ้ย
พลิกดิเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยว อันนั้นเหรอ เออ
เอ้า
เอ้ย
รถมันขัดไม่ได้วะ เราโม้วะ
ขัดแล้วแม่งไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
มึงเอาน้ำมันให้หน่อย
เอาอยู่รถก็สะอาดเอ้ยอย่ามาโดนกูสาพลิกตั้งนานไอ้เหี้ยฮึบ
เฮ้ย
ฮึบ เอ้า
เอ้า
เพิ่ม
แต่ว่า
เริ่มดำแล้วโอ้ย
เพิ่มดำแล้ว
ดำเลย มันคือฟองน้ำ
วันนี้อะไร
ไอ้เหี้ยได้
แต่มีฟองน้ำอีกอันหนึ่ง
ประมาณ1 ชั่วโมงอะ
เราฟองน้ำไม่ใส่อะไรได้มันถึงนั่นวะ
ไปล้างเปล่า ปั๊บเรียบร้อยกันชนหน้าเรียบร้อยแล้วนี่คืออะไรแล้วนี่
ล้างอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
กูต้องเอานี่ไปติดในไหนเนี่ยไม่รู้อะยัดไป
อ่าแล้วแต่ทางน้ำมันเอาให้หน่อยได้ไหมเออนั่นแหละหามุมก่อน หามุมใส่
เฮ้ยมันจะข้ามแล้วทุกคน <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลย
โอ้โหโคตรเท่อะ
เอาทุกคนไม่มีรถ
อ้าวเฮียฟองน้ำกูดำ
เฮ้ยทุกคนมีรถด้านหลังคันหนึ่งว่ะ
ฮะหมายความว่าไงเพิ่ม
เฮ้ยแต่เราน่าจะใช้เดียวพอแล้วปะ
นะ โอ้โห
เหี้ยสภาพเหี้ยยิ่งกว่าไอ้นั่น
<laughs> ยาว มึงประกอบรถเนี้ยยาวเอ้ยเราจะประกอบไหม
มันอะไรกันวะ
ไม่มีวันไหนเฮียรถเฮียเนี่ยแล้วใครเอาเฮียเนี่ยนี่มันคือเฮียเนี่ยส่วนไหนของรถวะเนี่ย
ลงใส่ มันคือส่วนแผงรถมั้งตรงด้านหน้าแต่ใส่ไงไม่รู้จำไม่ได้ละ โอเค
นี่ใส่อย่างงี้ใส่อย่างงี้
หนังสือพิมพ์ด้วย
ใส่อย่างงี้
และกระโปรงไอ้ด้านหน้ารถเอาไงอะ
ก็ติดไว้เลยไง
ได้เลยอ่ะเงี้ย
เออแปะไว้เอาฟองน้ำด้วยเผื่อขัดรถมาเพิ่มใกล้เสร็จแล้วใกล้ออกเดินทางแล้ว
<laughs>
แล้วฟองน้ำอันหนึ่งอะเราต้องใช้ฟองน้ำในการขัดรถนะเว้ย
ใช่หรือว่า
นี่เรียบร้อยกูปิดกระโปรงหลังแล้วใครวางประตู
เย้
เออ
เฮียวะเนี่ย
ได้แล้ว
กูถามเลยดิมันจะเปิดประตูยังไงวะ
แย่แท้
แต่กูอยากรู้ว่าไอ้ที่เนี่ยใส่ไง
แล้วทำไมประตูเฮียเนี่ยเปิดไม่ได้อันเดียว
ต้องขัดเปล่า
มันยังซ่อมไม่เสร็จหรือเปล่าเออต้องขัดก่อน
เนี่ยขัด
โอเค
หรือเปล่าไม่ใช่
เกียร์แล้ว
<laughs> เออไม่ใช่
แล้วไอ้เฮียนี่ต้องติดตรงไหนวะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องติดตรงด้านหลังรถไอ้กูว่าติดตรงนี้แหละต้องมีที่ไหนตรงนี้เพราะว่าตัวนี้คือตัว control รถหรือบังคับรถนี่แหละที่จำได้มั้งเนาะ
เอ้ยกูนั่งได้ละ
มันคือแผงเหี้ยเนี่ย
เอ้ยนี่ไง
โอ้จบ
เอ้าแล้วไอ้ฟองน้ำนี่ทิ้งที่นะเพราะว่าเราไม่ใช้ละ
เอาน้ำมันไปด้วยเผื่อเติมเก็บไว้ก่อนแล้วก็เอาเฮียมืดแล้วอ่ะ ไม่ถึงไหนเลยอ่ะมืดแล้วอ่ะนอนไหมนอนได้ไหมเกมนี้
อุ้ยมืดแล้ว
ใครหิวก็มีของกินด้านหลังนะ
<laughs> มีทุกอย่างอ่ะ
เอาเตียงมาด้วยไหม
ไอ้เฮียโคตรมืดเลยอ่ะบ้านเราอ่ะ
อืม
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะไหนอะขึ้นรถไงอ่ะไอ้เฮียมองไม่เห็นเฮียเลย
ไปนั่งรถไป
เฮ้ย
ไปนอนไปไปนอน
มืดไปมืดไปวะวะนอนไม่ได้ทำไงอ่ะมันมืดเกินอ่ะกูมองรถไม่เห็นอ่ะ เสียงเฮียอะไรวะ
ลองไปทางไหนอะต้อง
เหี้ยกูแย่
ใครทำลายรถกู
กูแย่กูติดกูติดแย่ละ
ไอ้หมัวไอเอ้ย
ไม่เป็นหนึ่ง R E C อ๋อโอเคแล้วก็
เฮ้ยเนี่ยกูอยู่บนรถที่นั่งคนขับละกด
ออก
F เปิดไฟมา
ไปมาแล้ว
อีนั่ง แล้วก็กด <laughs> ไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยชอบระบบปิดเปิดปิดอะไรพวกนี้เลยเหี้ยมันต้องล่างมาว่ะเดี๋ยวนึง
อ๋ออ๋อรถกูเป็นไรอ่ะ
เอา
เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวล้อรถหลุดไอ้เหี้ย
นะ
ฮะ
เฮ้ยระบบป้องกัน
มึงรู้ไหมกูกดสตาร์ทรถไม่ติด
เกมนี้ไม่ของหลุดคนง่ายอ่ะ
อืม
ไอ้เฮียมันเปิดไฟรถยังไงวะ
มึงหลบไปหน่อยดิเพิ่ม มึงก็ได้ประมาณนี้ หลบไปหน่อยดิเพิ่ม
ฮะ
นี่คืออะไร <laughs> เฮียสภาพพวกกูออกไปเที่ยวข้างนอกว่ะ
เอา อะไรอ่ะคนรถกับหัว
ใครก็ได้ดึงประตูรถหน่อยกูเข้าไปไม่ได้กูนั่งไปไม่ได้แหละเป็นเหี้ยลูก
ปั๊บรถไปกลับหัว
ฮะ
อ๋อ
ไหนเออ
ปั๊บเอาแล้วหัวเองนี่หว่า
เอาเป็นมึงที่กลับหัว
เอา
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมาเดี๋ยวนะ
มันสตาร์ทไม่ติดทุกคน
หรือว่ายังต่อชิ้นส่วนไม่ดีวะ
หรือเราไม่ได้เติมน้ำมันวะ
เออพอน้ำมันตอนสุดท้ายพวกมึงเอาไปจุ่มไม่ใช่เหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ว่า
แล้วมันมืดอย่างเงี้ยมันมืดอย่างเงี้ยพวกกูทำไงอ่ะ
อี พอเลย มันก็เต็มหรือเปล่าวะเนี่ย
เรารอมัน
มันเขียนว่านี่เลย
เช้าไหมเฮียสตาร์ทรถไงเฮ้ยคือมันทำไมมันเครื่องไม่ติดวะ
เนี่ยตรงเนี้ย
engine กากเกินเหรอ หรือว่ากูต้องกดค้างนาน
มอเตอร์
เฮ้ยหรือว่าเรามีตรงไหนยังไม่ได้ขัดอีกไหมเนี่ย
เออไอ้เหี้ยรถไม่ติด
ทำไมกูนั่งไม่ได้วะ
แล้วเรา
แล้วใครเอาไฟรถกูออกมาเนี่ย
ลืมใส่
ผมไฟรถ
ไม่มันมีไฟรถจากด้านหลังเราเอามาจากด้านหลังอ่ะ
เออจริง
เอามันเป็นรถของด้านหลังอะ
เออ
เอามาทำไมอะ
อันนี้กู จะมีรูปให้
เหี้ยไอ้มันมืดเกินถอยรถได้ไหมถอยรถไม่ได้สตาร์ทรถไม่ได้ ขึ้นยังไงขึ้นได้ไหมกลับขึ้นไปข้างบนมีอะไรให้ขึ้นไปไหม เอาเนี่ยขึ้นงี้
มันมีของอยู่
นี่คืออะไร
กูว่าถ้าเกิดเราประกอบรถตู้นี่ตอนนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จ
เอาง่ายนะพวกกูไม่ควร ประกอบเหี้ย
เมื่อครูสั่งโครงงานให้มาทำรถไว้เฮีย
เออเป็น
ไอ้เหี้ยพวกกูเขาบอกรถกูทำหุ่นยนต์ว่ะ
เฮ้ยมันมีติดอะไรด้านหน้าเดี๋ยวไปนึง
What about me
อ๋อนี่ไงติดไฟรถ
ใช่มันมีไม้ มันมีไม้ด้วยเว้ยแล้วไม้มันทำอะไรอ่ะ
อุ้ยสว่างแล้ว
ฮะ ไหนอะไม่เห็นสว่างเลย
เนี่ยสว่างแล้วนี่ไงด้านหลังเนี่ย
ด้านหลังนี่หมายความว่าไง
สว่างแล้วสว่างด้านหลังทำไมสว่างด้านหลังไว้เฮียเดี๋ยวนะ
มีเราทำไมเราไม่มีไฟหน้ารถอ่ะ
แม่มันติดแล้วแต่ทำไมมันสว่างด้านหลังวะ
เฮ้ยกูไม่ยอมแพ้การขับรถว่ะ
เฮ้ย
รถกูหายไปไหนเนี่ยมันนอนไม่ได้มันแบบข้ามคืนเร็วที่สุดยังไงโอ้
ใช่
นี่ก็น่าจะสมบูรณ์แล้วนะ
เนี่ยกูหมุนพวงมาลัย
โอ้นี่ไง เฮ้ยได้แล้ว
นี่ต้องใส่น้ำมันตรงนี้
เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยรถขยับอ่ะเมื่อกี้
แต่ว่ามันมีโครงรถหลุดออกมาวะ
ฮะ
ไม่อันนี้ไม่ใช่โครงรถเนี่ยมาจากด้านหลัง
เย้
น้ำมันต้องเปิดตรงเนี้ยเติมตรงนี้ก่อนอะรูเนี่ย
กูเลี้ยวได้แล้วอ่ะ
เออต้องเติมตรงนี้ป่ะ
เติมน้ำมันยัง
ก่อน
เติมน้ำมันก่อน
เปิดไฟรถยังไงวะ
แล้วก็จะเปิดเติม
หยิบมา เออหยิบมาหยิบมาออกมา
เอาดึงไม่ได้ ดึงออกมาเลยเฮีย
เฮ้ย
<laughs> ทำเหี้ยกันวะเฮ้ย
กูงงว่ะ
เอาเนี่ยไม่ได้เติมน้ำมัน
เออ
เฮ้ยเป็นเหี้ยเพิ่งเติมน้ำมันเลย
แม่ง
เพิ่งเติมน้ำมันเป็นเนี่ยเพิ่งเข้าใจเฮ้ย
เรียน
เออ
เติมเสร็จยังวะ
เรียนรู้
เติมไม่ตันแล้วปะ
ตันเลยดิเติมให้เต็มเลย
เอา น้ำมันมันหมดแค่เนี้ย
เอาไอ้เหี้ย
โอ้โห8.7เองเหรอ
เออได้แค่นี้น้ำมันเนี่ย
รถก็ยังไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยเราต้องปิดฝาท้ายกระโปรงก่อนหรือเปล่า
เอ้า
หรือว่าอันนี้ต้องปิดก่อน
ตอนนึงเราไปดูน้ำมันด้านหลังกัน
รถก็ยังสตาร์ทไม่ติดอ่ะพวกกูทำอะไรผิดฉันทำผิดพลาดตรงไหนแล้วไงอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้
อืม
ย
น้ำมันก็
ยังไงวะเนี่ย
เอ้ย
เอ้าทำไมรถเรามาอยู่ตรงเนี้ย เอ้ารถเราขยับมาตรงเนี้ย
มันไหลมาก็อัดนั่งเมื่อกี้
อ้าวแต่กูไม่ได้ขับอะไรเลยกูแค่เลี้ยว
มีอะไรที่เราไม่ได้
เออ
มีอะไรที่เราไม่ได้ต่ออีก
กูอยากเปิดไฟรถอะตอนเนี้ย
เปิดไม่ได้มันสว่างด้านหลังเฉยเลยเฮียเฮ้ยกูเอาไฟหน้าติดสว่างด้านหลังไว้เฮียฟิสิกส์สุดยอด
เอ้ยขับรถในความมืดว่ะ
เฮ้ยไอเต้ทนไม่ไหวออก ไอเต้ทนไม่ไหวออกไปแล้ว
วอเกมเลยไอ้เชี่ยแม่งต่อเฮียอะไรเป็นเลโก้เลยสุดท้าย
เออเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้ว
ไอเวน